สวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนคลับ ที่เคารพรักสุผู้สุคนครับ ที่กำลังรับชมรับฟังผ่านช่องวิทูรย์ เสี่ยวผู้ใหญ่บ้านสายจ๊วด เพชรลำเพลิน Official ครับ กับบรรยากาศเตรียมความพร้อม เปิดฤดูกาลซีซั่นที่ 4 ครับ พี่น้อง อยู่ที่โรงเรียนบ้านแพงหนองเหนือ บ้านแพง ตำบลแพง อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคาม มาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งในคลิปนี้ครับ พี่น้อง นั่งเว้าหยังอยู่นี่ ยังล่ะ
ครับ
โอ้ เอาอีกแล้ว ผู้ใดน้อ ไผน้อ ผู้ใดน้อ โอ้ย โอ้ โอ้
สวัสดีครับ นางเอกมัดซี ในดวงใจเสียออก
เฮ้ย ช่างว่าแท้ อยู่ไสล่ะ เบิ่งแดดพี่น้อง มาอัปเดตให้เบิ่งเด้อพี่น้อง จะอัปเดตให้ดู วันนี้จะซ้อมใหญ่ ตอนนี้ก็ติดตั้งเวที ย้ายไปจากสำนักงานครับ แป๊บหนึ่งเด้อครับเด้อ เอาฮ่มก่อน เนี่ย ไป แดดออกพอดี ก็เลยเอาฮ่ม หลังจากเมื่อคืนเขาซ้อมจนถึง 6 โมงเช้าครับ แล้วก็เก็บฟืน เก็บไฟ เก็บเวที เนี่ยครับพี่น้อง เนี่ยประมาณนี้ครับ เนี่ย ตอนนี้จะขึ้นนั่งร้านแล้วครับ รถบรรทุก ตู้เบสก็ลงเรียบร้อย เหลือแต่เสียงกลางครับ กำลังใจทีมงานคอนวอย วัยรุ่น วัยรุ่นทีมเพชรเนี่ยครับ นำทีมโดยช่างหัดดาบสมัยรอบตำแหน่งครับพี่น้อง ครับ กำลังใจ กำลังใจพี่น้อง <laughs> ไอ้โม่ง โจร ดับไว้เลยตำแหน่ง จับซอยที่ไหน
จังไงคนตกลงมาน้ำขอบเนาะ
นะครับ สั้นสองแล้วครับ ปื๊ดเดียวครับ สวัสดีครับ บ่าววิทย์ประจันตคาม บ่าวหลอด
หลังตลาด
กอกสมบูรณ์ <laughs> หนีกันบ่หม่อมนะเฮาเนาะ
บ่หม่อม บ่หม่อม
เออ <laughs> เอ้ยเนาะ เดี๋ยวเสียงกลางตัว
ชอบมันหนาวมาเด่น จะได้แย่งของ ขนของคน
ไปปลุกติล่ะ
ไปแล้ว
ตื่นไป
มานั่งเล่นอยู่
เอา ล้างหน้าล้างตากันมาตัว เนี่ยจะได้เสียบไล่ตัว
มาก็จะเตรียมพร้อมเลย
ลมบ่อยๆ พี่น้องเอ้ย โอ้ย บรรยากาศ
เสียงกลางก็บ่อยาก แล้วเราจะมาจากไหนแล้วเนี่ย
เดี๋ยว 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 ชุดหนึ่ง พอนั่งร้านก็เขามาชุดหนึ่ง เขาขึ้นไปชุดหนึ่ง
เอาเหล็กคานแป๊บดึงใส่กันน่ะนะ เดี๋ยวจะบอกดอก เนี่ยครับ สถานที่ เปิดฤดูกาลซีซั่นที่ 4 หมอลำเพชรลำเพลินพี่น้อง ครับ ครับ พี่น้องเฮา เดี๋ยว โครงหลัง 30 นาที เห็นรูปร่างเลยครับเนี่ย ครับ จังใดก็ฝากเป็นกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดมาบ่ได้ก็เข้ากลุ่มครับ เข้ากลุ่มปิด บัตร 149 คะแนน 149 คะแนนครับผม กลุ่มปิดของเฮา ผู้ใดที่อยู่ต่างประเทศมาบ่ได้เข้ากลุ่มปิดครับ หรืออยู่ในประเทศไทยที่มาบ่ได้เข้ากลุ่มปิดนะครับ 149 คะแนน <coughs> ผู้ใดมาได้ก็มาเป็นกำลังใจครับ พรุ่งนี้ เป็นคอนเสิร์ตเปิดฤดูกาลซีซั่นที่ 4 หมอลำเพชรลำเพลิน มื้อนี้ก็สิตั้งให้แล้วก็สิซ้อมครับ คืนนี้จะมีการซ้อมอีกครับ พุ้นละ จนสอดแจ้งคือเก่าพุ้นละครับ พี่น้อง สอดแจ้งครับ จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจเด้อครับ มาหน้างานก็ได้ครับ พี่น้องเฮา นี่ครับ บรรยากาศ พี่น้องวะ เนี่ย กำลังใจ พี่น้อง อัปเดต อัปเดตให้เบิ่ง จุคนได้หลายครับ ได้หลาย กว้างขวาง ทีมไลท์มาแล้ว ทีมไฟมาแล้ว นี่ครับ นะครับ อัปเดตให้เบิ่งเด้อพี่น้อง กับทีมติดตั้งเวที วัยรุ่น วัยรุ่น วัยรุ่นเพชรลำเพลิน พี่น้อง เอากำลังใจครับ ส่งมากำลังใจพี่น้อง ส่งมานะครับ เนี่ย เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้ว หลังเมื่อคืน สอดแจ้งจ่างป่างซ้อมครับ เขาก็ได้เก็บสิ่งของเวทีมาติดตั้งต่อที่ทำการแสดงจริงพรุ่งนี้ แต่วันนี้เราจะไลฟ์สดใหญ่ครับ มาพี่น้อง จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจเด้อพี่น้อง คลิปนี้ เข้ามาแล้วฝากกดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์ ผ่านช่องวิทูรเสี่ยวผู้ใหญ่บ้านสายจ๊วด ลำเพลินออฟฟิเชียลนำนี่เด้อพี่น้อง สิได้เฮ็ดคลิปให้เบิ่งเรื่อยครับพี่น้อง จั่งใดก็เบิ่งแล้วขอให้มีความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวย ตลอดไป สวัสดีครับ